ฉันสร้าง Passive Income เพื่อชีวิตในฝันของฉัน ฉันจดรายรับรายจ่ายทุกวันเพื่ออิสรภาพทางการเงินที่ชัดเจน ฉันให้คำมั่นสัญญาในการคิดก่อนจ่ายทุกครั้ง ฉันสนุกกับการออมและเห็นเงินเก็บของฉันเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ฉันเชื่อสุดหัวใจว่าวินัยสำคัญกว่าจำนวน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันเก็บเงินไว้เป็นเงินทุนเพื่ออิสรภาพทางการเงินทุกๆวัน เงินของฉันทำงานอย่างหนักให้กับฉัน และทำให้ฉันได้เงินมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันหาเงินได้มากพอที่จะใช้จ่ายในวิถีชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงินอย่างชัดเจน ธุรกิจนอกเวลาของฉันคือการบริหารและลงทุนเงินของฉันและสร้างกระแสรายได้แบบ passive ฉันรักตัวเอง ฉันให้ตัวเองก่อนเสมอ ฉันมีเงินสำรองสำหรับตัวเองและคนที่ฉันรัก ฉันซื้อความสุขโดยใช้รายได้จากทรัพย์สินเท่านั้น ฉันทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์ของฉันเติบโตด้วยความสุขของฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ